โอเค ข้าวของพร้อมแล้ว ไปเดินทางกันดีกว่า เจอซอมบี้ด้วย นี่แน่ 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 โอเค โอเค สวัสดีค่ะทุกคนนะคะอยู่ช่อง KandNot TV เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน1.20 ก็ในคลิปนี้นะบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์ Minecraft 1.20 แล้วนะ เดี๋ยวจะมีคนถามว่า เอ้าทำไมรีบจบอ่ะ ก็เพิ่งมานี่นา ก็จริงว่านะเพิ่งกลับมาทำ แต่ในซีรีส์ Minecraft เวอร์ชัน1.20 เนี่ย คือนะก็ทำมานานมากอะนะ เราทำมาตั้งแต่ Minecraft เวอร์ชัน1.20 แรกๆเลยอะ อันนั้นก็ คิดถึงจัง ตอนทำแรกๆอะ มันก็สนุกอะ แต่ด้วยความที่เนาะทิ้งช่วงซีรีส์เนี้ยไปนานมาก ที่จริงอะซีรีส์ Minecraft เวอร์ชัน1.20 ของน็อตเนี่ย ควรจบตั้งแต่นู่นอะ ตั้งแต่ปีที่แล้วอะ แต่สุดท้ายก็เราก็ไม่ได้ทำอะ เพราะด้วยความที่เนาะแบบว่าติดซีรีส์อื่นไง ก็จะเป็นแบบซีรีส์แบบเมื่อท้ายๆปีอะเนาะติดซีรีส์เยอะเนาะก็เลยไม่ได้ทำ จนณตอนนี้เราก็กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งแต่ อุ้ยถ้ำนี้มีอะไรไหมเนี่ย โอ้ถ้ำลึกจัง อ้าวถ้ำตันนะก็นึกว่าถ้ำลึก ไม่เห็นถ้ำใหญ่ โอเคไปที่อื่นดีกว่า จนกระทั่งนัดลืมซีรีส์นี้ไปสนิทเลย ที่จริงอะก็มีคนขอมาให้กลับมาทำซีรีส์เวอร์ชัน1.20 นะ หรือ Minecraft เวอร์ชัน1.20 นี่แหละ ก็อยากจะให้กลับมาทำแต่นะก็ลืม คือด้วยความที่นัดติดซีรีส์อื่น ที่นัดแบบว่าเมื่อปีที่แล้วทำเยอะมาก และหลายซีรีส์นะทำไม่จบ แล้วนัดก็แบบว่าหาซีรีส์ไปเรื่อยเลย จนกระทั่งนัดได้มาเช็ค map ตอนที่นัดทำซีรีส์อื่นๆมากมายเลย จนมาเช็ค map ปุ๊บ เอ้า เราลืมไปสนิทเลยว่ามี map ของซีรีส์ Minecraft เวอร์ชัน1.20 ด้วย แล้วก็เลยอาจจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งที่จริงนะเคยทำไปแล้วนะ ครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นคือเป็นคลิปที่แบบว่ากะจะทำใหม่ ตอนนั้นก็ทำไปแล้วนะคลิปหนึ่ง แต่ก็เราก็ไม่ได้ทำเพราะเราก็ลืม ไปเลยเพราะเราไปลบคลิป ไม่ใช่ลบคลิป เราไปลบ map เพราะตอนนั้นนะคือเราเคลียร์ซีรีส์นะทำไปหลายๆซีรีส์ไง แล้วเราก็เผลอลบไป แล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีกับซีรีส์เวอร์ชัน1.20 เนี่ย พอคิดดูกะจะทำใหม่หรือว่าสร้างโลกใหม่นี่แหละ แล้วก็แบบจะทำให้เป็นแบบคลิปที่2ไปเลย แต่นั้นนึกได้ว่ามันมี map หนึ่งนี่นะฟึ่งนั่นแหละ แล้วก็หาเลื่อน map ไปเลยประมาณ50กว่า map อะที่นั้นเอาไว้แบบทดสอบ mod ทดลองโลกหรือว่าอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เลื่อนหาเจอพอดีเลย แล้วก็แบบโอ้โหก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ แล้วก็แบบลืมๆมั่งว่า ตัวเองทำอะไรไปมั่งเนี่ย ในเวอร์ชัน1.20 เนี่ย จากที่น็อตได้ไปย้อนดูคลิปมานะ แล้วก็เลยจำได้ว่า เอ้า เราทำไปได้หลายอย่างเลยนี่นา อย่างเช่นนะไปประตู Nether ไป สำรวจว่ายน้ำหรือสร้างบ้านเนี่ย ก็คือเราทำมาแล้วไง แต่พอระยะเวลาคลิปล่าสุดแต่หรือว่าไม่ใช่คลิปก่อนหน้านั้นนะ ก็คือคลิปนู้นเลยเมื่อปีที่แล้วอะ่ะ แต่พอน็อตได้ข่าวทาง Minecraft ว่าในเวอร์ชัน1.20 อ่ะ จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะก็เลยคิดว่าน็อตจะรอในเวอร์ชัน1.21 ก่อน แล้วค่อยมาทำอะไรใหม่ไง ก็คือแบบเป็นของเวอร์ชัน1.21 ไปเลย แต่พอน็อตได้มาย้อนดูซีรีส์เวอร์ชัน1.20 เนี่ย เราได้ดูว่าคลิปมันอ่ะ มันค่อนข้างน้อยอ่ะ แล้วก็เลยมา ลองทำสักประมาณสัก2คลิปแล้วกัน ให้มันได้เกือบ10คลิปอ่ะนะก็เลยทำไปแล้วกัน เมื่อคลิปที่แล้วนะก็ทำไปล่าสุด ส่วนในคลิปนี้อย่างที่บอกนะ ก็เป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์เวอร์ชัน1.20 นะ พอมาเป็นคลิปสุดท้ายเนี่ยคือเราไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรดีนะ ก็เลยทำการเดินเล่นละกัน เดินเล่นแบบว่าสำรวจที่น็อตยังไม่เคยสำรวจมาก่อน สลับพื้นที่ใหม่อะไรเงี้ย แค่บริเวณริมทะเลนี่แหละ เพราะบ้านของน็อตนั้นอยู่ตรงริมทะเลไง น็อตก็เลยอยากสำรวจสถานที่ใหม่สักหน่อย เดี๋ยวน็อตขอคราฟเรือก่อน อ้าวไม่มีไม้ เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน ไม้ตรงนี้มีพอดีเลย ซึ่งตรงเนี้ยก็อย่างที่เห็นนะ มันเป็นไบโอมทะเลทั้งนั้นเลยอะ่ะ แต่จะว่าไปแถวนี้ก็น่าจะสร้างบ้านได้นะเนี่ย แต่น่าเสียดายอ่ะ คือคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วอ่ะ ก็ได้แค่สำรวจพื้นที่เท่านั้นแหละ เอาจริงแค่บริเวณริมทะเลนะพูดเลยว่านะชอบบ้านริมทะเลมาก คือนะชอบแบบบ้านริมทะเลแบบเรียกว่าไงอ่ะ อย่างเช่นลองนึกภาพนะ สร้างบ้านริมทะเล มีทะเล อยู่ตรงมากลางมหาสมุทรหรือว่าเรามองเห็นริมทะเลแบบเปิดหน้าต่างประตูไป แล้วก็ได้เห็นแบบสัตว์น้ำนานาชนิด ถึงม็อบโหวตในปีที่แล้วเนาะอาจจะเซ็งนิดนึงเพราะน้ำโหวตปูไป ซึ่งก็ไม่ได้ปูได้อามาเลโลหรือว่าตัวนิ่มเฉย อันนี้น่าเสียดายมากเลยนะมันน่าจะได้เห็นปู แต่ช่างมาเถอะ ซึ่งในม็อบโหวตปีนี้เดี๋ยวนะจะ ดูแล้วกันว่าม็อบโหวตปีนี้ยังมีอยู่ไหม เพราะในเมื่อม็อบโหวตปีที่แล้วอ่ะ คือมันมีดราม่าหนักมาก อันนี้พูดตรงๆคือมันดราม่าหนักมากเลย ซึ่งเป็นงานม็อบโหวตในปี 2023 นี่แหละ คือมันจะโหวตด้วยกัน 3 ตัวนะ ก็คือจะมีปู อามาเรโล แล้วก็เพนกวิน ซึ่งเขาให้โหวตตัวหนึ่งต่อ 1 ปีนะ ซึ่งเราก็มองว่ามันน้อยไปหน่อย เพราะแบบว่า 1 ปีอ่ะ 1 ปีนะ 1 ปีกว่า Minecraft จะอัปเดตครั้งหนึ่ง ที่จริงคือใน 1 ปีมันก็มีอัปเดตขึ้นมานิดนึง ยิบย่อยอะไรต่างๆ นานาเนี่ย แต่ 1 ปีอ่ะมันเป็นอัปเดตใหญ่ไง และด้วยความที่มันมีม็อบโหวตเนี่ย ม็อบโหวตโอ้โห 3 ตัว ม็อบโหวต 3 ตัว อย่างเงี้ย แล้วให้เลือกตัวหนึ่ง แทนที่จะแบบเอาม็อบโหวตเนี่ย 3 ตัวเนี่ย แทนที่จะเอามารวมกันใน patch เดียวเลย หรือว่าในเวอร์ชัน1.20 เลย ก็ไม่เอา ก็เลยแบบคิดว่าในงานม็อบโหวตปี 2024 เนี่ยเราคิดว่าอาจจะไม่มีงานม็อบโหวตแล้วนะ อันนี้คือเป็นความเห็นส่วนตัวของนัทนะ หวังว่าไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ ก็คือเอาจริงๆ คือเราก็ไม่อยากจะให้มีม็อบโหวตนะ เพราะม็อบโหวตอ่ะ ข้อดีมันก็มี ข้อดีคือเราจะแบบมีของอะไรแบบต่างๆ นานาอัปเดตมาทีหลังไง อย่างเช่นปีที่แล้วอ่ะ ม็อบโหวต อามาเรโลชนะ หรือว่าตัวนิ่มอ่ะ ชนะมาล่าสุดก็ ทาง Minecraft หรือ Microsoft เนี่ยเขาก็อัปเดตแบบของใหม่ๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาถึงณปัจจุบันเนี่ย โอเค ม็อบโหวตก็จบแค่นี้ในเรื่องคุยเดี๋ยวจะมีคนถามว่า อ้าว ก็เขามีให้โหวตแล้ว แล้วก็เลือกตัวหนึ่งก็ไม่พอใจหรือไง อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของนัทนะ มันก็มีข้อดีข้อเสียไง ข้อเสีย ไม่ใช่เอาข้อดีก่อน ข้อดีคือม็อบโหวตที่เราเลือกมาชนะอะไรอย่างเงี้ย ในปีหน้าหรือ patch หน้าอย่างเงี้ย อย่างเช่นเวอร์ชัน1.21 เนี่ย เป็นของอามาเรโลเนี่ย คนที่โหวตนะ ชนะไปหรือว่าคนที่โหวตอามาเรโลไปเนี่ย ก็จะแบบว่าดีใจ อย่างเงี้ย แบบว่าอามาเรโลเข้ามาอยู่ในเกม Minecraft งี้ แต่คนที่เขาไม่ได้โหวตอามาเรโล แล้วไปโหวตปูเพนกวินแทนเนี่ย เหมือนน็อตเนี่ย คือน็อตโหวตปูไง แล้วพออามาเรโลชนะ คือน็อตก็แอบดีใจให้อามาเรโลนะ ก็ได้เข้ามาสู่เกม Minecraft ในเวอร์ชั่นต่อไปนะ หรือว่าเวอร์ชัน1.21 เนี่ยก็ดีใจ แต่ด้วยความที่ม็อบโหวตอ่ะ มันมี 3 ตัวไง เข้าใจไหม คือมันมี 3 ตัว และตัวในตัวหนึ่งมันชนะไปไง และอีก 2 ตัวคือเขาตัดทิ้ง แล้วประเด็นนะ เขาตัดทิ้งแล้วเขาไม่เอามาเลย คือเอาไม่เอาเข้ามาในเกม Minecraft อีกเลยนะ เขาก็จะตัดไอเดีย อันนั้นนั่นแหละ ก็คือทิ้งไปเลย โอเค มา เราเข้ามาในประตู Nether กัน ซึ่งไอ้นี่เราก็ไม่ได้เข้ามานานแล้ว ไหนดูซิ ก็ยังเหมือนเดิมนะ จากที่นัทจำได้ แล้วทำไมมีอุ้ยเดี๋ยวแก๊ส ทำไมมีประตูอะไรอย่างเงี้ย เอา เราก็นึกว่าแก๊สจะพ่นลูกไฟมาไม่ได้พ่นหรอ อุ้ยฟลามากๆพูดตรงๆนะจำอะไรไม่ได้เลยอะ สำหรับ Nether อันเนี้ย ตรงเนี้ยคือต้องจำอะไรไม่ได้เลยนะ ต้องทำอะไรไปตรงเนี้ย ตรงนี้มีฟาราแมกมาแต่ประตูNether เนี่ยทำไมมีหลายประตูจัง แล้วตรงนี้นะก็เหมือนจำไม่ได้ว่าเหมือนเราเคยมาสำรวจนะ แม้แต่ไม่เคยสำรวจนะเรามาสำรวจแล้วกัน ไหนๆคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้ว สำรวจในมิติ Nether สักหน่อยแล้วกัน ไหนดูซิมีอะไรไหม นอกจากดินแดงๆเนี่ยเราจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรนะ ไหนดูซิ อู้อันนี้อะไรอะ่ะ มีเป็นฝุ่นไม่ใช่ฝุ่นเป็น อะไรขาวๆอ่ะ อ๋อเป็นเขม่า ลาวาหรือเปล่า ที่เป็นฝุ่นๆน่ะ ว้าวสถานที่มันดู น่ากลัวโอ้ยเดี๋ยวน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวโอ้ยโดนไฟโดนไฟ โดนไฟโดนไฟโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอยากเห็นโอ้โห อุ้ย น่ากลัว อันนี้พูดตรงๆน่ากลัว Nether ทำไมน่ากลัวจังเดี๋ยวกดย่อกันเดี๋ยวไม่โดน damage เวลาหินแมกมาเดี๋ยวไม่กดย่อนี่คือโดน damage เดี๋ยวต่อบล็อกขึ้นไปดูให้ชัดๆก่อน เราจะได้เห็นแมกมาหรือว่าทะเลลาวาได้ชัดเจน แต่ที่ดูแล้วมันมีตัวสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างไหม เราจำไม่ได้แล้วว่าสิ่งมีชีวิตที่เคยเจอ ในแมกมาเนี่ยมันมีอะไรไหม อ้าวเดี๋ยวจะตกตัก เอื้อตายเลย จะว่าไปนั้นลืมบอกไปว่าทาง Minecraft เขาอัปเดตมาใหม่แล้วนะ สังเกตง่ายๆนะคือปุ่ม control หรือว่าปุ่มที่เราไว้สำหรับควบคุมเนี่ย ก็คือเปลี่ยนไป แล้วก็เวลาตายก็เปลี่ยนนะอย่าไอเนี้ยอย่าเราฆ่าตัวตายก่อน ฆ่าตัวตายในน้ำเนี่ยเลี้ยงปลาประมาณสัก 4-5 ตัว เฮ้ย พูดไปพูดมานะยังคิดถึงการจับปลาอยู่เลย ว่ายน้ำแล้วจับปลาใส่ถัง แต่ตอนนี้ก็กำลังจะตาย แต่ดูท่าตายไป นี่ อันนี้คือเป็นท่าตายที่นักเคย บอกไปเมื่อปีที่แล้วนะ ที่บอกว่าทาง Minecraft เขาอัปเดตมาใหม่ให้มีท่าตายแอนิเมชันการตายใหม่อ่ะ แล้วก็ลืมบอกไปว่าแอนิเมชันการตายอ่ะก่อนที่เขาจะอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเนี่ย ก็คือตอนนั้นน่ะมันยังเป็นให้การทดลองอยู่เลย ก็คือมันยังเป็นแบบเวอร์ชันทดลองอยู่ แต่ตอนนี้มันก็เป็นเวอร์ชั่นตัวเต็มไปแล้ว ก็ดีมากๆเลยที่เขาอัปเดตมาสักทีนะ รอคอยมาตั้งนาน โอเค เรามาปรับมุมกล้องเป็นมุมกล้องคนที่สองกันดีกว่า หรือมุมมองคนที่สอง ก็จากที่ดูแอนิเมชันการเดินหรือว่าอะไรต่างๆ ก็ยังเหมือนเดิมนะ ท่าทางการเดินของตัวละครก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไอ้ที่เปลี่ยนแปลงไปคือท่าทางกับปุ่มการเดินหรือว่าปุ่มการกระโดดอ่ะ อันนี้คือเปลี่ยนแน่นอน แต่เรื่องท่าทางคือไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็ยังเหมือนเดิม จะว่าไปนะว่าอย่างเราจะพาไปดูที่สุดท้ายของน้องก่อนแล้วกันนะ ก่อนที่น้าจะจบซีรีส์ Minecraft เวอร์ชัน1.20 ไปนะ ลองไปดูกันดีกว่า แล้วก็ลืมไปแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะ มาถึงแล้วไหนดูซิมีอะไรบริเวณแถวนี้ไม่มีหมาสองตัว เราจำไม่ได้ว่าเราเคยเลี้ยงหมาสองตัวนะ แต่น่ารัก แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะ ซึ่งมีสองกรงแต่กรงนี้มีไก่ ส่วนอีกกรงหนึ่งเนาะจำได้ว่าเนาะจะเลี้ยงหมูนะ มันก็เลยมีแค่ไก่แค่นี้แหละ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปิดกรงให้เจ้าไก่ออกมา ไอ้นี่ไม่ใช่เปิดกรงนี่เปิดคอก เปิดคอกไม่ได้ก็ทำลายแล้วกัน อ่ะ ออกมาเจ้าไก่ พวกแกไปอิสระแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันอีก บ๊ายบาย เจ้าหมาสองตัว ฉันคิดถึงนะ แต่ฉันจำไม่ได้ว่าเคยจับมาหรือเปล่า ไม่รู้แต่น่ารักดี เฮ้ยคิดถึงอ่ะ พูดเลยว่าน่าจะคิดถึงเจ้าหมาสองตัวนี้แน่นอนเลย ถึงนะจะไม่ได้ทำMinecraft เวอร์ชัน1.20 แล้วนะ เพราะแบบต้องอัปเดตไปทำเวอร์ชันใหม่ไง โอเค ซีรีส์นี้นะก็ขอลาไปแล้วนะสำหรับซีรีส์นี้ก็จบเรียบร้อยแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย